เริ่มตั้งแต่อันเขาเจ้าว่าน้ำมันลงเรือ
โอ้ โอ้ปลาตัวนี้ไหม ฮะ แช่แข็งก่อนครับก่อนที่มันจะเน่า อ่าว่าแม่นบุญครับ พี่น้อง
ไปตื้มกันได้ไหมแล้วเนาะ
อ่า
ฮะ
อันนี้ปลา
นี่อยู่ในกล่องที่เราเอ่ย
ปลาอัดนั่นก่อนนี่
ปลาเฮ็ดปลาแดก อันนี้ปลาอันปลาอีก้ามค่ะอัดอันอัดออกซิเจนสิไปปล่อยหน้าค่ะนี่
โอ้
อันนี้เป็นปลาอีก้ามค่ะนี่
ครับ
เขาเอิ้นปลาอีก้าม ปลาอีก้ามปลาตัวดำๆนั่นล่ะพี่นี่ดิมันเป็น
ไปกำเนาะอาสุกเสมอมันเสมือนเครือเก่าครับ เมื่อนี้มาเยี่ยมชม เอาปลาครับอยู่ฝายว่างต่อแกครับว่ามันเอาบุญมื้อนี่ ผู้น่ะเอ้ยครับเบิ่งบรรยากาศก่อน มีฮอดรถปิกอัพรถเก๋ง สามล้อมอเตอร์ไซค์จักรยานสี่ล้อห้าล้อมีครบเบิดครับ ผู้น่ะมาอีกแล้วครับนี่ เอาปลามาเก็บซะก่อนนี่ อ่า โอ้ย ผู้กองก็มาครับบ้านนี่ อ่าครับสวัสดีครับ เอาได้ทุกอันครับ อันเสือนอนกินนี่ติดตลอดเลยครับคุณอ่ะเต็มนึงครับ เอาตักเอาตักเอาครับตักเอา มาแล้วมาแล้ว เอาพาชมนะครับ พาชมเลย คุณอ่ะ เป็นไงนู่นน้อยมือนี่มานบ่
บ่หมานปานใด
บ่มานไปไหนซ้ำมือว่านมานก็นี่บ่เป็นไงบีดปลาบ่บีดนั่น โอ้คักคักคัก นี่แหละครับทีมงาน ทีมงานมักมวนนะครับนี่ โอ้ ทีมงานมักมวนไปได้จ้อยมือนี่ โอ้ยครับเศษปลาเลยครับ นะ อันที่ท้ายถ้ำอยู่นี่เพิ่งได้กินข้าวป่าเขาเนี่ยครับนี่ เอานะครับ ตอนนี้ ประจำที่เลยครับ ฝ่ายตักป่าจากเสือนอนกิน โอ้ยครับ ตักใส่กระสอบฟ้าวเมื่อครับป่าแนวนี้มันจะ เสียเร็วเน่าเร็ว มีแบบอัด ออกซิเจนพร้อม แบบถังน้ำแข็งก็มีครับ วางช่วงเที่ยงนะครับแห้งหลายครับอ่าช่วงนี้ก็บ่หลายไปไหน แต่ก็ได้ครับได้บ่มีปัญหาเลยได้ครับได้หลายหลายครับ มีฮอดแคมป์พักครับ อ่า โอ้ยครับ เจ้า
โอ้ ยายคือบ่ถือไปนั่งอยู่ซุ่ม นี่ได้นำส้มนี่ยายเปล่าอ่ะ
อยู่ใส่ใจย่อยอยู่หั่น
ฮะ อยู่ซุ่มพุ่นเด้
ตอนนี้ก็ลั่งลังไหลเข้ามาครับ
ซุ่มลูกกับ
ยังมาแรง
มาถ่ายรูปนะ
เออลั่งไหลเข้ามาแล้ว
เอาไปเลยค่ะ
โอ้ครับ
ว่านี่อ่ะ
เพิ่งเด้อครับอันนี้ขนาดมอเตอร์ไซค์ได้นี่ซาเล้งพร้อมนี่
ห้องนอนกับ
คุณน่ะ
ห้องน้องเอาโคกไปแล้วสองไอ้น้อง
คุณน่ะ
สองไอ้น้องเพื่อเอาโคกไปแล้วน้ำส้มที่
โค้งมันก็มีรถปิกอัพครับ
ว่าอันนี้ให้เวลาก็มาย่อยค่อยเอาไปให้
คุณน่ะ
อ้าวสองสาวมาปลาหมดแล้ว
มีแผนก โอ้ยบรรยากาศครับยามมื้อแลง สิบหกนาฬิกา
ผู้ใดผู้เสียสีชมพูสีส้ม
แม่น้องคือคือ น้องใคร น้องผู้เกิดพวกของอ๋อน้องเมียเราเนี่ย ว่ามันคือคือคือหมูไอ้หน่อยเขาเฮ็ดตัวจีนมาได้หน่อยที่นี่ ตัวจีนน้ำคู่อ่อนนะ โดดที่บ่เราเป็นจะได้ล่าตำรวจ นี่
อ่ะนางน้อยนางน้อย
ฮะ
อันเขาถามมาว่าปลาอันเฮ็ดปลาแหลกปลาล่านี่กิโลจักบาท
ปลาแดกปลาร้าหกโลร้อยค่ะ
หกโลร้อยเนาะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวสิตอบไล่ไปให้เขาเจ้า เขาเจ้าไล่เขามาว่าเพิ่นจะทำปลาร้าเนี่ยซื้อมาเพิ่นจะขายกิโลกี่บาทวะสัน โอ้ยหกโลร้อยเนาะ
นี่เพิ่นสิถามหาอยู่ไปซ่องมึง
เห็นบ่ อย่าลงเล่นน้ำได้อันตรายได้หัน อ่าลงไปได้แต่ห้ามเล่น
จ้าจ้า
<laughs> ฟังเสียงน้ำครับ ปลาได้ยินเสียงน้ำมันจะมาโดดเลยครับ โดดเข้าซื้อน้ำกินกับตักเอาตักเอา อันยางมานี่มันย่อยๆเด้อ <laughs>